หนุ่ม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 เก็บโทรศัพท์ได้หน่อย
เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
เลือด
นอนไว้คว่ำหน้าไว้
มาลง
นอน เอามือข้างหลัง คว่ำหน้าไว้
มาส่งอะไรน้องมาส่งอะไร
ครับ
มาส่งอะไร
ส่งพัสดุครับ
พัสดุมีอะไร
เป็นอาวุธปืนครับ
ปืนกี่กระบอก
สองกระบอก
ฮะ
สองกระบอกครับ
ยกลุกขึ้นใจเย็นโอเค น้องผู้หญิงเอาโทรศัพท์มาลุกขึ้นดิ เปิดเบาะ
อันนี้
โทรศัพท์มานี่ มีไหม
ครับ
นั่งไว้เหยียดขาไป
นี่นะน้องอันนี้ใช่ไหม
ครับ
ของเรานะ
ครับ
หนุ่มแกะ
มันโทร
ไม่เป็นไร แกะเลยแกะเลย ส่งมากี่ครั้งแล้วหนู
อืม
กี่ครั้งแล้วมาส่ง
ประมาณ10 กว่า10 ครั้ง ครับ
เป็นของเรานะ
ครับ
เดี๋ยวพี่แจ้งกล่าวหานะ
ครับ
ร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะ
ครับ
ร่วมกันจำหน่ายอาวุธปืนเพื่อการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาตนะ
ครับ ครับ
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรนะ
ครับ
เดี๋ยวพี่แจ้งสิทธิ์เราทั้งสองคนนะ เรามีสิทธิ์ที่จะให้การหรือไม่ให้การนะถ
ค้รับ
อยคำที่ให้การอาจใช้เป็นพยานหลักฐานในคดีนะ
ครับ
มีสิทธิ์พบทนายความหรือผู้ที่จะเป็นทนายความได้นะ มีสิทธิ์ติดต่อญาติให้ทราบถึงการถูกจับกุมในโอกาสแรกนะครับ
ครับ
อ๋อโอเค
หญิงนั่นเลย